วันนี้ก็ตื่นเช้ามากเลยนะครับวันนี้วันนี้ผมตื่นเช้ามาก เพราะเมื่อก่อนเพราะเมื่อคืนนะ ผม <coughs> เอ่อผมคิดคิด อย่างนั้นอย่างนี้ทำอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้น คือคิดเอาไว้เยอะครับว่าจะทำอะไรดีทำอะไรต่อ เอ่อ ทำในส่วนที่เราทำได้นะครับทำในส่วนที่เราทำได้ ทีนี้พระคัมภีร์วันนี้นะครับเอ่อไบเบิลเนี่ยก็ให้ ข้อพระคัมภีร์มาข้อหนึ่ง ทำให้ผมคิด <coughs> ตรงกับตรงกับชีวิตของผมนะครับที่อยู่ในช่วงนี้ก็คือ สุภาษิตบทที่สิบเก้านะครับสุภาษิตบทที่สิบเก้า ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับในใจของมนุษย์มีแผนงานมากมาย แต่ พระประสงค์ของพระเยโฮ พระยาเวนะครับคือพระเยโฮวาจะดำรงอยู่ได้ จะดำรงอยู่ได้นะครับก็คือแผนการของมนุษย์เนี่ยมีมากมาย พอผมมาครุ่นคิดพระคัมภีร์ข้อนี้เนาะมันก็เลยทำให้ อยากจะอ่านต่อนะอยากจะอ่านต่อผมก็เลยอ่านอ่านอ่านต่อไปเรื่อยๆจนจบบทไปนะครับ แล้วเริ่มมาอ่านตั้งแต่ข้อที่หนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่ง สุภาษิต ในบทที่สิบเก้านี้นะครับคือผมจะยกตัวอย่างมาแค่ เน้นไปในข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับก็คือสามข้อนี้นะครับ แต่มีส่วนอื่นนะครับที่เยอะแยะมากมายครับแต่อธิบายกันไม่หมด อืม สุภาษิต ในในบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ในใจมนุษย์มีแผนงานมากมายนะครับก็ เราผมมาคิดดูตัวตัวตัวเองเนาะ ผมว่ามีแผนงานมากมายเลยอยากจะทำนั้นอยากจะทำอันนี้ ทำนั้นทำนี้นะครับตอนนี้ผมก็ทำโซลาร์เซลล์นะครับที่บ้านนะครับ ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แต่ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะเพราะว่าเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ขาดความรู้นะครับขาดความรู้ถึงเรียนด้านนี้มานะครับแต่ มันเป็นเฉพาะทางนะเป็นเรื่องของการประจุ <coughs> ไฟฟ้าเก็บไว้ใช้นะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ทีนี้ พอเราคิดจะทำอย่างนั้นอย่างนี้มีวิธีการมากมายนะครับแต่ว่านะครับ พอพอพระเจ้าพูดถึงจิตใจของมนุษย์แล้วเนี่ยพระเจ้าก็บอกว่า พระประสงค์ของ พระยาเว จะดำรงอยู่ จะดำรงอยู่ได้ ก็คือ ในจิตใจของมนุษย์เนี่ยที่มีแผนงานมากมายเนี่ย ที่ อยู่นอกเหนืออยู่นอกเหนือพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้จะไม่ดำรงอยู่นะครับก็คือ จะไม่ประสบความสำเร็จละทีนี้ ก็มาแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งเป็นสองส่วน ในใจ มนุษย์มีแผนงานมากมายนะครับ ในแผนงานมากมายเนี่ยนะครับ มนุษย์เนี่ย พูดถึงคนนะเนาะ คนเรามีความเฉลียวฉลาดนะครับแต่ว่าใช้ในความฉลาดที่ไม่ดีนะครับก็คือ อังกฤษนะครับเมื่อปีหนึ่งเก้านะเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับในสมัยนั้นนะครับมีคนคนหนึ่งนะครับออกมาซื้อขายสินค้าชนิดหนึ่งนะแล้วบอกว่าถ้ามาร่วมลงทุนนะครับแล้วก็จะได้ผลกำไรมากมายนะครับ ลงทุน ถ้าลงทุน หนึ่งพัน สมมุติว่า หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน ปอนด์นะสมมติลงทุน หนึ่งพัน ปอนด์ก็จะได้รับเงินคืนนะครับ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเดือนต่อไปจะได้รับเงินนะครับ ถึงสองร้อยปอนด์นะครับจากการลงทุนกับเขานะครับ คนก็แห่กันไปนะครับ สี่หมื่น กว่ารายนะครับเป็นเงินหลายพันหลายพันเป็นหลายพัน หลายพันล้านนะครับเป็นเงินหลายพันล้านในปัจจุบันนะ เขาก็เอาเงินของคนที่มาสมัครใหม่ที่เอาเงินนี้มา แล้วเอาเงินส่วนเนี้ยก็ไปจ่ายเป็นเงินกำไรของเดือนหน้าของ ทั้งทั้งที่ธุรกิจก็ไม่มีจริงนะแต่คนสมัยนั้น ไม่รู้นะครับเพราะว่านี่เป็นลูกโซ่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นบนโลกเลยนะ ไม่มีใครรู้นะครับอันนี้เป็นแผนงานของมนุษย์นะครับ และแผนงานของมนุษย์ที่ดีก็มีนะครับ แต่มันจะไม่ดำรงอยู่นะครับเพราะว่าอะไรนะครับแต่นะมันมีคำว่าแต่อยู่ด้านหลังนะครับคือความคิดของมนุษย์มีมากมายนะครับมีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีนะครับแต่สิ่งถึงแม้เป็นส่วนที่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนที่ดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่พระ เอ่อ ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้านะครับก็คือไม่ไม่ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าก็คือไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าพอใจในสิ่งที่เราทำนะครับพระเจ้าพอใจในสิ่งที่เราทำนะครับ มันก็จะไม่อยู่นานนะมันก็จะหายไปนะฮะมันก็จะเป็นงานที่ไม่อยู่กับเรานานนะครับ คือเป็นงานที่ไม่สามารถ หารายได้มาจุนเจือครอบครัวเป็นระยะเวลานานนะครับ และทีนี้พอผมอ่านไปแล้วเนี่ย เข้าใจประมาณนี้นะครับพอมาในข้อที่ยี่สิบสองนะครับสิ่งที่ น่าปรารถนาในตัวมนุษย์คือความจงรักภักดี และนะครับและนะครับก็คือสองอย่างนี้นะครับก็คือ และคนจนคนยากจนนะครับยังดีกว่าคนพูดมุสานะครับ ทีนี้พอมาข้อที่สองนะครับก็เหมือนจะโดนตัวเองอีกแล้วนะครับก็คือ ในพระประสงค์ของพระเจ้านะ ในสิ่งปรารถนาเนี่ยสิ่งปรารถนาเนี่ยที่พระเจ้าต้องการกับมนุษย์เนี่ยก็คือความจงรักภักดีนะครับ ก็ไปย้ำในข้อที่ยี่สิบเอ็ดในส่วนที่สอง <coughs> ก็คือสิ่งที่มนุษย์คิดนั้น ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าก็คือเราขาดความจงรักภักดีนะครับก็คือ ความเขาเรียกว่า ไม่เชื่อฟังอ่ะไม่เชื่อฟังพระเจ้าในสิ่งที่เราทำในแผนงานของมนุษย์ในสิ่งที่เราไม่เชื่อฟังนั่นน่ะ สิ่งนั้นน่ะ ก็เหมือนกับคนที่พูดมุสานะ เหมือนกับคนที่พูดมุสาก็คือสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่หลอกลวง คือความความความคิด มากมายที่อยู่ในหัวมนุษย์ ถ้าสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่หลอกลวงมันก็จะไม่มีอยู่จริงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่อยู่ต่อไป และส่วนที่มีพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่ ก็คือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าจะจดจำไว้นะครับพอมาข้อที่ยี่สิบสามนะครับความยำเกรงพระยาเวห์นะครับนำไปสู่ชีวิต ความยำเกรงพระยาเวห์นำไปสู่ชีวิต และผู้ยำเกรงพระองค์จะอยู่อย่างผาสุก จะไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาแผ่วพานนะครับ ก็คือ พอมาข้อที่ยี่สิบสามก็คือสรุปนะครับก็คือสรุปในสามข้อนี้นะก็คือสุดท้ายก็คือความจงรักภักดีก็คือความยำเกรงอยู่ในนั้นด้วยนะไม่ใช่ความกลัวนะครับความยำเกรงไม่ใช่ความกลัวนะ คือเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และชีวิตของเราเนี่ย ก็เอาไปใส่ไว้ใต้ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นนะความยำเกรงนั้นทำให้มีชีวิตนะครับทำนำไปสู่ชีวิตนะครับ ก็คือไม่มีสิ่งไหนจะมาแผ่วพันไม่มีสิ่งร้ายเข้ามานะครับหมายความว่าในแผนงานของมนุษย์นะครับในแผนงานของมนุษย์ไม่ว่าจะสิ่งไหนก็แล้วที่เราคิดนะที่เราคิดจะทำนะครับ แล้ว ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ตรวจสอบได้ง่ายๆด้วย การตรวจว่าในนั้นน่ะมันมีคำโกหกอยู่หรือเปล่า ถ้าในนั้นมีคำโกหกอยู่ จะเกิดสิ่งร้ายและนำไปสู่ความตาย แต่ถ้าในนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า จะนำไปสู่ชีวิตนะครับ ทีนี้เรามาคิดนะครับเรามาคิดเรามาใช้ ใน ความเป็นจริงในชีวิตของเราก็คือหน้าที่ของเรานะครับหน้าที่ของเราอย่างอย่าง ผมก็หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวนะครับภรรยาก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ หน้าที่เราส่วนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้ก็คือดูแลลูกๆของเรานะครับพี่น้องทุกคนก็เหมือนกันนะครับ โตมานะครับหรือว่าน้องที่กำลังโตมานะครับก็ต้องเป็นแบบอย่างอย่างหนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จด้านการงานถูกไหมนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ <coughs> ก็แบ่งเป็นสองส่วนอีกแล้วนะครับก็คือส่วนที่เป็นต่อหน้ามนุษย์นะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นส่วนที่ต่อหน้ามนุษย์ส่วนที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้าก็คือความจงรักภักดีเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากได้จากเรานะครับนี่เป็นสิ่งที่มีค่าในมนุษย์เราไม่มีอะไรมีค่าเลยนะครับ เพราะเราถูกสร้างมาแบบอิสระนะพระเจ้าไม่ได้ควบคุมเรานะ เพราะฉะนั้นอย่างเดียวก็คือ เราควบคุมตัวเอง <laughs> เราต้องควบคุมตัวเองให้อยู่ภายใต้น้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับ ว่าเราคิดมากมายนะครับแต่ว่าเราอย่าลืมคิดนะครับวันนี้นะครับเช้าวันนี้นะครับเช้านี้เลยเราอย่าลืมคิดว่าสิ่งนั้นมัน อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า นะครับสิ่งที่เรากำลังคิดนั้น อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นการหลอกลวงถ้ามันเป็นการหลอกลวงเราก็ทิ้งมันไปเลยครับไม่ต้องไปเสียดายแต่ถ้า นั่นอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็ตัดสินใจทำไปเลยครับ นะครับเราก็ตัดสินใจทำไปเลยเพราะว่าอะไร สิ่งนี้จะดำรงอยู่แน่นอนเพราะว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในการดำรงอยู่ของพระเจ้าด้วย นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างหนึ่ง พอเราพูดคำว่าพระประสงค์นะครับพูดคำว่าพระยาพระยา พระยาเวพูดถึงอย่างเงี้ยมันเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างไกลตัวเราเนาะ ทีนี้เรามาสรุปเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือสรุปว่านะครับ สิ่งหรือว่าแผนงานที่เราจะทำการงานที่เราจะทำเป็นสิ่งที่ ผิดกับน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า หรือว่าอยู่ภายใต้น้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราพูดถึงการงานมีวิธีมากมายในการหาเงิน มีวิธีมากมายในการประสบความสำเร็จ แต่ก็มีหลายวิธี ที่ไม่ใช่วิธีที่ดีนะครับไม่ใช่วิธีที่ดีมีหลายคนมีสมาชิกหลายคนผมเชื่อว่าทุกๆคนเคยมีประสบการณ์นี้ก็คือนั่นไม่ใช่วิธีที่ดี ทำให้เราไปสู่ความทุกข์นะครับ ความทุกข์ก็คือเหมือนเราไม่มีชีวิตอะเหมือนคนจะเป็นจะตายอะเหมือนคนคิดมากอะแล้วก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้อย่างเงี้ยเหมือนเราโดนโกงก็โดนโกงอีกอย่างเงี้ยเพราะว่า สิ่งที่กำลังเรากำลังทำนั่นน่ะ เราไม่ได้ใส่น้ำพระทัยของพระเจ้าเราไม่ได้ตรวจสอบว่าสิ่งนั้นมีน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า พอมันไม่มีน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยพอเราทำไปเนี่ย เรามีแต่เรื่องปวดหัวเลยทีนี้ เอาเงินให้ยืมเงินก็หายไปนะ เอาเงินไป เอาเอาเงินไปมัดจำ ไม่มีการซื้อขายก็โดน ยึดเงินไว้ไม่ยอมคืนสักทีบอกว่าจะคืนนะ ไปทำงานอะไรก็บอกว่า เอาเงินนี้ไปลงทุนตรงนี้ตรงนี้ก็บอกว่ามันขาดทุนไปแล้วมันเจ๊งไปแล้วนะ ตายละ เงินที่เราอุตส่าห์หามาด้วยความยากลำบากมันก็หายไปทีนี้ความทุกข์นะ ในส่วนของที่เป็นเนื้อหนังนะความทุกข์นี่ก็มานะแต่ถ้า เรามีจิตใจที่ไม่จงรักภักดีกับพระเจ้าเรามีจิตใจที่ ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเราเรา เราเอาจิตใจไป ไว้ฝั่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ย ช่วงนั้นผ่านพอชีวิตช่วงนั้นผ่านไป แล้วผลของมันกลับมาเนี่ย เหมือนนำไปสู่ความตายจิตใจก็เป็นทุกข์นะครับเพราะว่าเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีบางอย่างเอาไว้นะครับแล้วเราก็เป็นทุกข์กับเรื่องนั้นนะผลของสิ่งนั้นมันตามมาแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมาปลอบตัวเองแล้วก็ต้องมาบอกตัวเองแล้วสุดท้ายเราก็ต้องมาสารภาพบาปนะครับเพราะฉะนั้นแผนงานในชีวิตของเรามีมากมายเรามีสิทธิ์ที่จะคิดนะครับแต่เราต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบว่านี่ใช่ พระประสงค์ของพระเจ้าไหมนี่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าไหมถ้าเราใช้คำว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างนี้เราจะเข้าใจมากกว่า นี่ถูกต้อง ตามนิสัยของพระเจ้าของเราไหม ถ้าไม่ถูกต้องตามนิสัยของพระเจ้าของเรา มันก็ ไม่ดีเท่ากับเราไม่ต้องมีอะไรเลยแต่เรา จงรักภักดีกับพระเจ้า คือเราไม่ต้องมีอะไรเลย ไม่ต้องมีเพื่อนไม่ต้องมีความสำเร็จไม่ต้องมีอะไรเลยแต่เราไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะ ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แบบนี้ยังจะดีกว่านะครับแบบนี้ยังจะดีกว่าในพระคัมภีร์นี้เขียนแบบนี้นะครับแล้วก็เรายังจะมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าก็จะหยิบเอาชีวิตของเราออกไปเพราะเนื่องจากมันไม่เกิดประโยชน์เหมือนต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำแล้วไม่ออกผล เจ้าของสวนก็ต้องตัดทิ้ง เหมือนองุ่นที่ไม่ออกลูก ถ้าเราเป็นเจ้าของสวน เราก็ต้องตัดทิ้งถูกไหมฟังแล้วมันโหดร้ายนะครับพระเจ้าจะตัดเราทิ้งทันทีนะครับ ก็ พระคัมภีร์ข้อนี้ก็ ถ้าพูดให้น่ากลัวก็น่ากลัวมากนะ แต่ถ้าพูดในเชิงพูดให้เข้าใจว่าเออเราวิธีการคิดของเราเนี่ยเราต้องปรับปรุงนะเราต้องแก้ไขนะ ว่าบางอย่างไม่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปคิดส่วนนั้นแล้วก็ตัดมาซะหันมาด้านที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็คิดส่วนนี้อย่างเดียวพอ นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอันนี้ก็ ช่วงนี้ก็ผมก็กำลังค้นคิดนะกำลังค้นคิด ก็ก็ดีนะครับก็ดีนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้มีมาแบบนี้ก็เพราะว่าผม มีคนชวนทำหลายอย่างนะครับหลายอย่างมากนะชวนให้ไปทำ หลายอย่างมากเลยผมก็ ตัดใจไม่เอาดีกว่านะเพราะมันไม่น่าจะใช่น้ำพระทัยพระเจ้าแล้วล่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจไม่ทำไม่ทำแล้ว ก็เลยมีอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นดีกว่านะผมก็กำลังคิดอยากจะทำนั่นทำนี่อยู่นะ ก็ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่า เอ๊ะผมคิดเหรอผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับเอามาเป็นพยานแล้วกันนะครับ กว่ามันจะตกตะกอนนะฮะเราต้องคิดให้มากนะครับตกตะกอนคืออะไรนะครับก็คือความคิดมากมายนะครับแล้วเราพอ มันเริ่มตกผลึกเข้ามาเขาว่า มันเป็นส่วนที่เเราตัดสินใจว่ามันจะใช้ได้ละแล้วก็แยกออกมาเป็นข้อๆนะสิ่งที่เราอยากจะทำนะ ว่าว่าเป็นงานที่เราอยากจะทำหรือว่าเป็นงานที่เราจะทำต่อไปนะเราก็แยกมาเป็นข้อๆแล้วเราก็มาคัดอันนี้ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้านี่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเอออันนี้ไม่ผิดน้ำพระทัยพระเจ้านะเอออันนี้ไม่ผิดอันนี้ไม่ผิดอ่าอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ไม่ผิดนี่เก็บไว้ก่อน แล้วเราก็มาเลือกอันไหนอันไหนอันไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้พระคำของพระเจ้าก็สอนผมแบบแบบนี้นะครับผมก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับว่าพระคำนี้มีผลในจิตใจของเรานะครับมีผลกับความคิดของเราด้วยนะและมีผลกับแผนงานของเราด้วยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ที่ ที่ มีพระคัมภีร์มาเตือนเราอยู่เสมอๆมาเตือนผมอยู่เสมอๆนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ